กุ้งซื้อมาตัวละสามสิบครับ อันนี้เลือกมาตั้งนานประมาณ ยี่สิบนาที เอ้ยไม่ถึง สิบนาทีได้ครับ หาตัวที่มัน มันแข็งแรงแล้วก็ดูกระฉับกระเฉง มันจะได้อึดๆหน่อย เวลาเลี้ยงแล้วมันจะได้ตายยากหน่อย
ทำไมกุ้งมันไปอยู่บนนั้นน่ะ
ก็มันชอบปีนป่ายแล้วก็ชอบอยู่ที่สูง ชมวิวอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วกุ้งมันไม่กินปลาเหรอ
ปลามันเร็วกว่ากุ้งเยอะ กุ้งมันกว่าจะหนีบได้ ปลามันก็ไปไหนตอนไหนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ปลานี้เรียกว่าปลาเสือครับ เสือสุมาตรา
ทำไมต้องเป็นตุ่มมาตราด้วย
น่าจะมาจากมาเลย์ กว่าจะมาถึงกรุงเทพมันก็มาหลายจังหวัด มันก็เลยเพี้ยนเพี้ยน
ทุยทำไมตัวนี้มันเข้าไปอยู่ในนี้อะ
ชอบ
ดูดิ
นั่นแหละมันชอบอยู่ในหม้อ ต่อไปมัน มันฝันว่าอยากจะลงไปในหม้อต้มยำกุ้ง
อ๋อที่มาของกุ้ง <laughs> ต้มยำกุ้งใช่ไหม
อืม ปลาเสือเวลามันจะกินอาหารตามธรรมชาติเนี่ย มันจะพ่นน้ำใส่เข้าไปในอาหารของมัน เช่นพวกแมลงที่บินอยู่ หรือว่าพวก
อ่ะ
ยุงพวกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้
พอมันพ่นเสร็จปุ๊บมันก็ร่วงลงมาในน้ำ แล้วมันก็กิน
อ่ะงี้ถ้าเกิดมันพ่นปุ๊บน้ำมันไม่พุ่งมาข้างนอกตู้ปลาเหรอก็เปิดที่บ้านเราเด็ก
ไม่เปิด เพราะว่ามันจะพ่นเฉพาะสัตว์ที่มันบิน บินได้ ถ้ามันไม่เห็นสัตว์ที่มันบินมันก็จะไม่พ่น
อ่ะสมมติว่ายุงบินข้ามหัวมันเงี้ยมันพ่นน้ำมันก็พุ่งมาตรงข้างนอกตู้ปลา
ไม่หรอกครับ ถ้าเราเลี้ยงมันให้อาหารเม็ดมันกิน
กุ้งกุ้งมันทำท่าเหมือนตาย
อันนี้คือ lobster lobster น้อย
อ่ะหนูก็จะได้กินกุ้ง lobster ดิ
มันจะมีสีทั้งหมดประมาณเกือบสิบ สิบกว่าสีอะ
พอโตขึ้นมันจะเปลี่ยนเป็นสีปกติไหม
เป็นสีแดง มันจะมีสีขาว สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง สีส้ม
กุ้งนะ
กุ้ง
กุ้งแล้วมีหลายสีจัง
เป็นกุ้ง
เรายังไม่มีชื่อเลยเรามาตั้งชื่อปลากันดีกว่า
เอาเลย
อันนี้เดี๋ยวเราไปตั้งชื่อปลากันดีกว่า
สังเกตดูปลาเสือมันจะเป็นลายเสือสีดำขาวสองตัว
ไม่เห็นจะเหมือนเสือเลย
ดำขาวสองตัวแล้วก็สีส้มขาวตัวหนึ่ง
ส้มขาวเป็นเสือยังไง
พี่จะตั้งชื่อมันว่าไอ้ส้มขาวเนี่ยจะชื่อมันว่า เอาเอาตัวดำก่อน ดำขาวพี่จะตั้งมันว่า หวังฟันเจ้า